ก็คลิปนี้ขออนุญาตบ่นสักเล็กน้อยนะครับทุกคน หลังจากผมกินข้าวเสร็จ พอแล้วผมเปิดแอปปุ๊บ ผมได้งานแรกได้ออเดอร์ Grab ออเดอร์แรกพอดีเลยครับออเดอร์ Grab Food แล้วทีเนี้ยผมก็ขับรถไปรับออเดอร์ตามปกติ แล้วผมก็ไปแจ้ง พอผมไปถึงร้านปุ๊บผมก็แจ้งเลขออเดอร์ Grab Food 946 มาถึงแล้วนะครับ ร้านก็บอกให้ผมนั่งรอผมก็นั่งรอ แล้วผมก็นั่งรอไปเรื่อยๆ ก็นั่งแบบนั่งอัปโหลดคลิปใน YouTube คลิปเก่าๆอ่ะ แล้วก็นั่งเล่นเกมไป แล้วผมก็มาดูเวลาที่โทรศัพท์อีกทีหนึ่งผ่านไป 17 นาทีแล้วครับ หลังจากที่รับออเดอร์ ปรากฏว่าร้านยังไม่เริ่มทำอาหารเลยครับ ก็คือ 17 นาทีเนี่ย ถ้าร้านเริ่มทำแล้วแต่ร้านยังทำไม่เสร็จผมก็จะรอนะครับ แต่นี่คือร้านยังไม่เริ่มทำอาหารเลยครับ ข้าว2กล่องผ่านไป 17 นาทีคือยังไม่เริ่มทำครับ ผมก็เลยตัดสินใจไม่ทนครับ ไม่รอกดยกเลิกออเดอร์เลยครับ ก็คือถ้าเกิดว่า อาหารมันแบบมันเริ่มทำแล้วอะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จอะผมรอได้อยู่แล้วครับ แค่2กล่องอะมันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นหรอก แต่นี่คือยังไม่เริ่มทำครับ แต่ก็เมื่อกี้ก็อัดคลิปไปแล้วรอบนึงครับผม แต่ก็แบบ ออเดอร์ที่2มันเด้งเข้าพอดี คลิปก็เลยตัดไปครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ถ่ายใหม่พูดใหม่ แต่ก็ ซวยตั้งแต่ออเดอร์แรกเลยครับผมรอนานทำให้ต้องยกเลิก แต่ตอนนี้ก็มาได้ออเดอร์ใหม่ครับผม มารับออเดอร์แถวบ้านแล้วก็ส่งแถวบ้านพอดีเลยครับ เมื่อกี้ไปรับที่พระราม3ไกลบ้านหน่อย ก็คราวเนี้ยย้อนกลับมารับแถวแถวบ้านครับ ได้ออเดอร์แถวบ้านแล้วก็ส่งแถวบ้านเลย ก็ยังดีครับ ได้ออเดอร์ใกล้ๆส่งใกล้ๆ มันก็ยังเจ๊ากันไปครับ ก็ยังได้อยู่ แต่ก็อยากบอกว่าซวยแต่เช้าเลยครับ ตั้งแต่ออเดอร์แรกเลย ก็เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับ ไปรับออเดอร์แรกก่อนนะครับ เป็นออเดอร์แรกจริงๆ เพราะว่าออเดอร์ที่แล้วที่ยกเลิกไปอ่ะไม่นับเป็นออเดอร์แรกครับ เดี๋ยวจะไปรับออเดอร์แรกก่อน ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวขับรถก่อนนะครับ ใกล้ไฟเขียวแล้วครับ สวัสดีครับ